สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เกิดได้จากอาจารย์เบงครับ วิดีโอนี้ถูกจัดทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในวิชาพื้นฐานเทคโนโลยีสารสนเทศครับ โจทย์ของพวกเราคือทำวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศหนึ่งอย่างครับ พวกเราได้เลือกมาเป็น Google Nest Mini ซึ่งในกล่องนี้นะครับเป็นตัว Generation ทู ซึ่งเราใช้มาแล้ว ตัวกับผมเองใช้มาแล้วประมาณ ห้า เดือนกว่าๆครับ ผมที่หยิบมารีวิวเพราะหนึ่งเราใช้มาจริง เราสามารถบอกได้ว่าตัวนี้เราใช้งานจริงๆ ซึ่งในกล่องนี้นะครับ เป็นกล่องตัวที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบัน ผมจะมาเปิดให้ดูว่าเวลาซื้อมาเขาให้อะไรมาบ้างครับ เปิดกล่องออกมานะครับ สไลด์ขึ้น เราจะพบกับตัวลำโพงครับ สีนี้เป็นสี charcoal สีดำครับ ตัวพลาสติกด้านนอกทำมาจากขวดพลาสติกรีไซเคิลนะครับ ไม่ใช่ผ้า แต่ texture นะครับ เหมือนผ้าโดยโดยเหมือนเหมือนผ้าโดยเฉพาะเลยแบบเขาทำมาเพื่อให้เหมือนผ้าครับ แต่จริงๆแล้วคือพลาสติกรีไซเคิล เปิดต่อไปครับ ที่กล่องนะครับ จะมีติ่ง เราสามารถดึงออกมาได้ครับ เมื่อเราดึงออกมา จะพบกับ manual ครับ manual ตัวนี้จะมีภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษครับ manual ไทยอังกฤษตัวนี้เหตุผลที่เขาได้ภาษาไทยขึ้นมาเพราะตัว Google ตัวนี้นะครับ จับมือกับ True ในประเทศไทยเขาจับมือกับ True เพื่อจัดจำหน่ายครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราเปิดกล่องเพิ่ม เป็นชั้นรองนะครับ เปิดออกมาจะพบกับอะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้แถมสายมาให้ครับ เป็นอะแดปเตอร์ติดสายไม่สามารถถอดสายออกมาได้นะครับ อ่าลืมบอกไปตัวลำโพงตัวนี้นะครับ หัวชาร์จ ไม่ได้ใช้ Type A หรือ Type C นะครับ หัวชาร์จเป็นหัวชาร์จชนิดพิเศษ ถ้าขาดหรือหายต้องหาซื้อใหม่มาทดแทนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปรีวิวเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
และแล้วประเทศไทยก็มี Google Nest Mini ลำโพงอัจฉริยะจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยสักทีนะครับ นี่คือความร่วมมือระหว่าง True กับ Google ที่ทำให้คุณสามารถสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยของเราได้ พร้อมยังมี Google Assistant ที่ช่วยเหลืองานได้จริงๆ ใครที่รู้จักแต่ยังไม่เคยใช้งาน Google Nest Mini ผมจะบอกว่าใช้แล้วจะติดใจ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ลำโพงที่เล่นเสียงเพลงได้อย่างเดียว แต่ยังมีเสียงโต้ตอบ เพื่อทำให้คุณตั้งค่าการแจ้งเตือนแถมถามทุกสิ่งจาก Google ก็มีคำตอบออกมาให้ ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ บอกตารางงาน หรือจะติดต่อ สั่งการเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า ไอ โอ ที ในบ้านที่รองรับ Google ก็ได้นะครับ และแน่นอนเมื่อจำวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย True ทำให้รองรับการใช้งานภาษาไทยด้วย สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยบอกตารางงานชีวิตของคุณ ที่พิมพ์ใส่สมาร์ทโฟนของคุณไว้นั่นแหละครับ
โอเคครับ หลังจากที่เราดู ข้อมูลของมันเบื้องต้นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าข้อมูลเชิงลึกของมัน ซี พี ยู การทำงาน Wi-Fi Bluetooth ของมันคืออะไรบ้างนะครับ ไปดูเลยครับ
โอเคครับ เรามาดูข้อมูลทางเทคนิคเจ้าตัว Nest Mini นิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่อยู่ภายในเจ้าตัว Nest Mini นั้น สิ่งแรกเลยนะครับ ที่อยากจะบอกให้ทราบเลยก็คือในเรื่องของ ซี พี ยู Nest Mini นั้นจะใช้ ซี พี ยู แบบ Quad Core หรือ สี่ Core เป็น ซี พี ยู อาร์ม แบบ หกสิบสี่ บิต การประมวลผลนะครับค่อนข้างที่จะ รวดเร็วกันเลยทีเดียว ส่วนสัญญาณนาฬิกานั้นจะให้มาถึง หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และยังมีฮาร์ดแวร์ของ Machine Learning อยู่ภายในตัวด้วยนะครับ คำสั่งบางคำสั่งนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งไปยังที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ สามารถที่จะประมวลผลได้ที่ตัว Nest Mini ได้เลย ในส่วนของไมโครโฟนนะครับ เจ้า Nest Mini นั้นได้ให้ไมโครโฟนมาถึง สาม ตัว สามารถรับเสียงสัญญาณได้ไกลถึง ห้า เมตรนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลจากตัวอุปกรณ์ก็ยังสามารถใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และยังมีความจำที่ดีมี Voice Match Topology สามารถจำเสียงได้สูงสุดถึง หก เสียง สำหรับบ้านไหนนะครับ อยู่กันเป็นครอบครัว เพียงแค่สั่งโอเค Google ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ Google Nest Mini นั้นจะใช้สัญญาณ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ ส่วน Wi-Fi นั้นจะรองรับสัญญาณ Wi-Fi ห้า ที่สำคัญเลยนะครับ คือเรื่องของระบบเสียง เสียง surround มาก เสียงเบสนั้นแน่นกว่าเดิมมากถึง สอง เท่านะครับ ถ้าเทียบกับ Google Home รุ่นแรก สามารถปรับเสียงดังเบาอัตโนมัติตามเสียงรอบข้างนะครับ และมีปุ่มแบบสัมผัส จะเพิ่มเสียงหรือลดเสียง หรือว่าเราจะรีเซ็ตก็แค่กดปิดไมค์นะครับ แล้วก็เตะตรงกลางไว้ ห้า วินาทีแค่นั้นครับ
โอเคครับ หลังจากที่เราดูข้อมูลเบื้องต้นมาแล้ว แล้วก็เบื้องลึกมาแล้วนะครับ เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งตัวมันครับ อันดับแรกครับ เช็คก่อนว่าเราเปิดไมค์ของมันทิ้งไว้ไหม ถ้าเปิดเราก็ทำงานต่อเลย แต่ถ้าปิดนะครับ ปิดตัวไมค์จะมีสีแดงขึ้นมา ให้เราเปิดตัวไมค์ก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดตัวไมค์แล้ว นี่เป็นการติดตั้งครั้งแรก เพราะฉะนั้นเสียบสายครับ จะมีไฟขึ้นบอกนะครับ รอสักครู่ให้เครื่องทำงานครับ ไฟจะกระพริบนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ไฟกระพริบไปว่าตัวเครื่องกำลังบูตตัวเองอยู่นะครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ให้ทุกคนดูง่ายๆนะครับ เมื่อเครื่องบูตจะมีเสียงสัญญาณบอกนะครับ
สวัสดี
Halo.
นี่เป็นการติดตั้งครั้งแรกครับ อันดับแรกครับ
เริ่มต้นได้เลยโดยใช้แอป Google Home
ให้ทุกคนโหลด Google Home ขึ้นมาก่อนนะครับ
Untuk memulai, download aplikasi Google Home.
เดี๋ยวผมบันทึกหน้าจอโทรศัพท์ด้วยนะครับ เพื่อให้ทุกคนสามารถดูได้ โอเคครับ เมื่อคุณเปิด Google Home มาแล้วนะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกทางซ้ายบนนะครับ แล้วก็กดมาครับ สร้างบ้านใหม่ ใส่ชื่อของบ้านครับ ผมจะใส่ชื่อเป็นว่า งานละกัน โอเค งานนอนหนูสองตัวนะครับ ใส่ที่อยู่ครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ ที่อยู่บ้านถ้าเราไม่อยากใส่ ซึ่งตอนนี้ผมจะไม่ใส่แล้วกัน กดต่อไปครับ อ่า จะมีแค่บอกว่าทำโดยที่ไม่ใส่ที่อยู่นะครับ กดทำโดยที่ไม่ใส่ที่อยู่ครับ ต่อมาครับ กดบวกซ้ายบนเหมือนเดิม ตั้งค่าอุปกรณ์ครับ ตั้งค่าอุปกรณ์ใหม่ในบ้านนะครับ เลือกบ้านที่เราต้องการจะตั้งครับ ซึ่งปกติแล้วถ้ายังไม่มีบ้านเดียวอย่างนี้จะมีแค่อันเดียวแล้วกดถัดไปได้เลยครับ นำโทรศัพท์นะครับ ไปวางไว้ข้างๆของตัว Nest Mini ครับ เมื่อมันพบ นี่ครับ พบ Google Nest Mini แล้ว ให้กดคำว่าใช่ครับ มันก็จะเชื่อมต่อกับตัว Google Nest เข้าไปนะครับ ตัวนี้ใช้ Wi-Fi ที่ตอนเริ่มต้นนะครับ โทรศัพท์ต้องเชื่อม Wi-Fi เดียวกับตัว Wi-Fi ที่เราใช้กับของตัวนี้ ซึ่งในที่นี้เราจะใช้เป็น Wi-Fi บ้านนะครับ โอเค เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ มันจะมีเสียงดังขึ้นมาตะดึงให้กดคำว่าใช่ครับ อ่าอันนี้จะเป็นการปรับปรุงอะไรเราก็กดไม่เป็นไรครับ ทีนี้อุปกรณ์อยู่ไหน สมมุติเราใส่ไว้ในห้องนอนแล้วกันนะ นึกสมมติผมใส่ไว้ในห้องนอน กดที่ห้องนอนครับ แล้วกดถัดไป แล้วก็ตั้งชื่อได้ ผมเอาห้องนอนเหมือนกัน Wi-Fi ครับ Wi-Fi ของตัวเองที่จะเปิดตลอดเวลา ตัวนี้ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็แบตเตอรี่ตลอดเวลานะครับ เพื่อใช้งาน ผมก็กด Wi-Fi เข้าไปครับ รอสักครู่ครับ ตอนนี้กำลังโหลด Wi-Fi อยู่นะครับ ความเร็วเร็วตาม Wi-Fi ของเรานะครับ ถ้า Wi-Fi เร็วมันก็เร็วครับ รอสักครู่ครับ โอเคครับ พอมันเชื่อม Wi-Fi ได้แล้วนะครับ มันจะได้ขึ้นมาหน้า Google Assistant นะครับ เราตั้ง Assistant ของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรากดตั้งค่าไปเลยครับ แล้วกดถัดไปครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้กดถัดไปนะครับ รอสักครู่ครับ โอเค ทีนี้ครับจะให้เราใช้งาน Voice Match นะครับ ซึ่ง Assistant เราต้องการให้เราพูดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตก่อนนะครับ กดถัดไปเลยครับ กดยินยอมนะครับ ซึ่งใครที่มี Google Assistant อยู่แล้ว มันจะใช้ Voice Match กับตัว Assistant นะครับ ที่ใช้ Gmail ของเรา ซึ่งผมเคยใช้ Assistant ไปแล้ว ผมยอมรับตรงนี้แปลว่าผมไม่ต้องอัดนะครับ เราจะกดไว้ที่หลังนะครับ ตรงส่วนนี้เป็นการบันทึกเสียง แล้วผล แล้วก็อันนี้เรากดยอมรับไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้เขาให้เลือกครับ ระหว่าง YouTube Music Spotify แล้วก็ JOOX Music ซึ่งผมจะใช้เป็น YouTube Music นะครับ สามารถใช้งานเปิดเพลงได้นะครับ แล้วก็ใช้สตรีมมิ่งขึ้นเพลง เพลงขึ้นไปที่ทีวีได้นะครับ วิดีโอ ถ้าสมมุติบ้านใครนะครับ ที่มีตัว ไอ โอ ที ที่เป็นทีวี สมาร์ททีวี หรือกล่อง Android อย่างเงี้ยครับ มันสามารถแสดงจากโทรศัพท์เราขึ้นทีวีได้ โดยมีการใช้คำสั่งนะครับ ซึ่งเราใช้ Netflix แล้วก็ลิงก์บัญชีไปครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอกดเอาไว้ที่หลังแล้วกัน ซึ่งส่วนนี้ผมไม่อยากเปิดเผยนะครับ การโทรสนทนานะครับ อ่าจะเป็น Google Duo ซึ่งผมก็เอาไว้ที่หลังแล้วกัน ตอนนี้กดข้ามไปครับ เสร็จแล้วกดต่อไปครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลการใช้งานนะครับ เขาจะมีสาธิตให้บอก ซึ่งตัวเครื่อง กดตรงปุ่มกลางจะเป็นการมิวเสียงนะครับ เป็นระดับเสียงซ้ายขวา นี่ครับ เพิ่มเสียง ลดเสียง ปิดไมค์ ซึ่งตัวปิดไมค์อยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ ถ้าไม่มีสีส้มตรงนี้แปลว่าไมค์เปิดอยู่ แต่ถ้าเราผลักเห็นสีส้ม
ไมค์ปิดอยู่
แล้วมันจะบอกว่าไมค์มันปิดนะครับ ซึ่งผมจะเปิดไมค์ไว้
ไมค์เปิดอีกครั้งแล้ว
โอเค เมื่อเราติดตั้งและพร้อมใช้งานนะครับ มันก็จะมีบอก
สวัสดีนี่คือ Google Assistant ของคุณ ฉันมาเพื่อช่วยเหลือคุณ ถ้าต้องการดูตัวอย่างสิ่งที่คุณทำได้ ให้ดำเนินการต่อในแอป Google Home ได้เลย
โอเค ครับ แต่ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ คำสั่งในการใช้งานมีสองคำสั่งคือ โอเค Google และ Hey Google นะครับ ซึ่งเมื่อเราเรียกมันจะมีไฟกระพริบตรงนี้นะครับ แปลว่ามันพร้อมรับคำสั่ง
ขอโทษนะ พอดียังไม่ค่อยเข้าใจ
อันนี้คือ เราเรียกมันไปแล้ว แล้วเราไม่ได้สั่งงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งให้มันเปิดเพลง Hey Google เปิดเพลง
ได้สิ ลองฟังสถานีเพลงทาง YouTube Music ดู
นะครับ เราสามารถสั่งให้มันเปิดเพลงได้ หรือสั่งให้มันลดเสียง Hey Google ลดเสียงให้หน่อย เสียงเพลงก็จะเบาลงนะครับ หรือ Hey Google ปิดเพลง ศักยภาพของมันไม่ได้มีแค่นี้ครับ ตัวมันถ้ามีอุปกรณ์ ไอ โอ ที ตัวไหนที่เชื่อมต่อเข้ากับแอป Google Home ของเรา เราสามารถสั่งมาได้หมดเลยครับ เช่น ปิดไฟในห้องนอน ปิดไฟในห้องครัว หรือเปิดทีวี เปิดพัดลม เปิดหน้าต่าง ทุกอย่างที่เป็น ไอ โอ ที เชื่อมต่อกับ Wi-Fi และเข้ากับ Google Home ใน Smart App ของเรา ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะ Android ครับ สามารถใช้ทั้ง iOS ได้ เราจะมาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งที่มันน่าสนใจเหมือนกัน Hey Google ปลุกฉันตอนแปดโมงเช้า
การหัวเราะมีประโยชน์กับคุณ หัวเราะวนไปค่ะ
บางทีนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเราใช้คำสั่งที่รัวเกินไป เราต้องช้าลงหน่อยครับ Hey Google ปลุกฉันตอนแปดโมงเช้า
ได้เลย ตั้งไว้ของพรุ่งนี้เวลา แปดนาฬิกา
ลองอีกรอบนะครับ Hey Google ขณะนี้เวลาเท่าไหร่
ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
มันยังมีอีกลูกเล่นหนึ่งครับ Hey Google เล่นมุกตลกให้ดูหน่อย
ได้สิ ลองฟังสถานีลมใจทาง YouTube Music ดู
ผมว่าไม่ใช่นะครับ Hey Google เล่าเรื่องตลกให้ฟังหน่อย
เมื่อไม่นานมานี้ เพื่อนอีโมจิพาฉันไปดูหนังผี ฉันดูด้วยความกลัวแต่ก็ไม่กล้าร้องกรี๊ด เพราะเห็นป้ายในโรงหนังเขียนว่า ห้ามส่งเสียงดัง ในเวลาดูหนังค่ะ
หรือเราจะให้มันสุ่มตัวเลขก็ได้ เดี๋ยวผมลองให้ดู Hey Google สุ่มตัวเลขให้หน่อย
สุ่มได้เลข แปดสิบเอ็ด
อืม หรืออีกฟังก์ชันหนึ่งครับ Hey Google ทอยลูกเต๋า
ได้สี่
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสั่งซื้อมันมาแล้วกัน
สำหรับราคาที่ True วางไว้จัดจำหน่าย Google Nest Mini ในประเทศไทยอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สองพันสามร้อย บาท มีทอน แต่มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่ของ True Move S สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นลูกค้าของ True Online หรือ True Move S ปัจจุบัน ก็ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามร้อย True Point จะลดได้ สามร้อย บาท ลูกค้า True Gigatech Fiber เน็ตบ้าน แพ็กเกจ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป รับฟรีไปเลย
โอเคครับ หลังจากที่ดูวิธีการสั่งซื้อแล้วนะครับ พวกผมขอจบคลิปนะครับ ซึ่งสมาชิกของกลุ่มมีดังนี้ครับ ผมนายกตัณณ์ พรหมจันทร์ รหัส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ
กับผมนายชินวัตร ขีม่วง ศูนย์ศูนย์หก ครับ
ผมนายณรงค์ศักดิ์ รามเรือง รหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ
ผมนายพงศิริ เหลาคำ รหัส ศูนย์หนึ่งห้า ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ